พี่น้องเอ้ย แม่น้ำชีมาฮอดแล้ว จากข่อยสิเฮ็ดกะแนวใด พี่น้องเอ้ย ไหลมาฮอดแม่น้ำมูลแล้วมาท่วม แล้วจักข่อยสิเฮ็ดจั่งใดเด้แม่ใหญ่เอ้ย แม่เอ๋ยจอยคิดจอยหาหนอข่อยแน่หนอข่อยแน่ ไหลมาแต่น้ำชีโพนอดอุบลสุรินทร์แล้วละแม่ใหญ่ ฮอดน้ำมูลแล้ว น้ำชีไหลลงมาเนาะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมก็สิพามาเบิ่งเขื่อนเขื่อนปากมูลเด้อค่ะ พี่น้องท่านผู้ชม โทรศัพท์สิหลุดมือก็ได้เนาะ นี่ ข่อยมาเบิ่งน้ำ น้ำ สองสีนี่ค่ะเขาเอื้อนน้ำสองสีไหลมาแต่ปุ่นได้ทั้งโคราชโคราชปุ่นได้ค่ะ ไหลมาทางไกลๆปุ่นก็สิมาลงอยู่จุดนี้เบิดนี่ค่ะพี่น้อง มาลงอยู่จุดนี้เบิดเลยปุ่น ข่อยก็สิเมื่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ข่อยก็สิเมื่อก็เด้อท่านผู้ชมเด้อ